ดีครับพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์เรื่องของ ปัญหาเหตุผลอยู่ทะเบียนบ้านกลาง โดย กรมการปกครองได้ตรวจพบว่ามี การโดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง นะครับและมีการย้ายกลับมาซึ่ง ทาง กรมบัญชีกลาง นะครับได้ตัด เมื่อตอนเดือนธันวาคม โทษทีครับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่จ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์รายนี้ นะครับแต่ว่า ผู้มีสิทธิ์ย้ายกลับเข้ามาและ มีสิทธิ์ที่จะรับเงินในปีงบประมาณ หกห้า ย้อนหลัง ไม่ว่าจะย้อนหลังในเดือนตุลาหรือเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งจะสอดคล้องกับ คลิปที่แล้วที่เราได้แจ้งไว้นะครับซึ่ง กรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะเป็นผู้ดำเนินการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์รับเงินตามสิทธิ์ ที่พึงจะได้รับ นะครับของผู้ที่อยู่ทะเบียนบ้านกลางนะครับซึ่งตามแนวทางแล้วทางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและกรมบัญชีกลางก็ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ดังกล่าว นะครับซึ่งในเคสนี้นะครับตัวอย่างของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อยู่ทะเบียนบ้านกลางในเดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ จึงไม่จ่าย นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ เราได้ แจ้งกับพวกเราไว้ณช่วงนั้นว่าระบบปิดบ่ายโมง กรณีการจ่ายไม่สำเร็จในเดือนตุลาอาจจะมีหลายสาเหตุนะครับให้เราตรวจสอบอาจจะมีปัญหาคนที่โดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลางอาจจะเพราะว่ารัฐจำหน่ายผิดนะครับหรือเขาเข้าทะเบียนบ้านกลางนะครับโดย เขาโดนจำหน่ายตามกฎหมายนะครับหรือว่าได้รับบำนาญแต่จริงๆไม่ได้รับบำนาญเหตุผลต่างๆให้ท่านแก้ไข ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศก็ดำเนินการแก้ไข นะครับซึ่งเราจะเห็นว่า ในระบบเราเนี่ย ช่อง ผู้สูงอายุนะครับ จะหายไปถ้าอยู่ทะเบียนบ้านกลางหรือถ้าเกิดเป็นคนพิการด้วยก็จะหายไปอยู่แล้ว นะครับก็จะหายไปนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ก็มีการแก้ไขเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สิบ สองห้าหกสี่ ครับติ๊กผู้สูงอายุเข้าไปเพราะว่า ตรงนี้มันจะหายไปครับ ตรงนี้จะหายไปเขาก็ไปติ๊กเพิ่ม นะครับแล้วก็ส่งจ่ายต่อในเดือน พฤศจิกายน ผลปรากฏว่าในเดือนพฤศจิกายนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ที่เดิมครับก็ยังให้เหตุผลว่าอยู่ทะเบียนบ้านกลาง นะครับ ยังอยู่ในทะเบียนบ้านกลางอยู่ นะครับมันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะต้องแก้ไขกันนะครับเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมได้สอบถามไปที่กรมบัญชีกลางซึ่งมีเคสของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับของจังหวัดระยองของจังหวัดปราจีนบุรี นะครับ จังหวัดสกลนครนะครับได้สอบถามไปนะครับสี่เคส นะครับที่ส่งมาที่ชมรม นะครับก็ตัวอย่างสี่เคสไปซึ่งถามกรมบัญชีกลางว่าเกิดอะไรขึ้นที่จริงแล้วกรมบัญชีกลางจะต้องจ่าย นะครับในเดือนพฤศจิกายนให้กับรายนี้ละถ้าใครมีสิทธิ์รับแต่ตุลา ก็องค์กรปกครองส่วนถิ่นจะต้องสำรองนะครับและสิ่งที่สำคัญคือใครอยู่ทะเบียนบ้านกลางจะไม่มีการ ช่องยืนยันเห็นไหมครับไม่มีช่องยืนยันให้ ดังนั้น อย่างไรก็ช่างถ้าเขามีสิทธิ์จ่ายเราต้องใช้เงินองค์กรปกครองส่วนถิ่นจ่าย นะครับ สอบถามไปที่กรมบัญชีกลางกรมบัญชีกลางตอบว่าตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่าระบบสธไม่ได้ส่งวันที่ลงทะเบียนใหม่ให้บก.วันที่ลงทะเบียนใหม่คือตรงนี้ครับ ซึ่ง จากการที่เราทำงานมากันเนี่ย วันที่รับลงทะเบียนตรงนี้ไม่มีผลต่อการจ่ายเงิน นะครับ กรมบัญชีกลางก็บอกว่าเมื่อดูข้อมูลในระบบสธพบว่าอปทไม่ได้บันทึกข้อมูลใหม่แต่ใช้วิธีการแก้ไขข้อมูลที่มีอยู่เดิม นะครับและระบบสธเนี่ยนะครับได้ ส่งข้อมูลวันที่สร้างข้อมูล นะครับ คือเมื่อวันที่ สิบห้า เดือน สิบสอง สองห้าห้าสาม มาแทน นะครับ คือ วันที่สร้างข้อมูลส่งตรงนี้ไปแทน นะครับ แต่ไม่ได้ส่ง ตรงนี้ไป ซึ่งที่จริงแล้วผู้มีสิทธิ์พวกนี้กลับมาจะต้องมาลงทะเบียนใหม่อยู่ละ นะครับ ลงทะเบียนปีหกห้าลงทะเบียนปีหกหกมีสิทธิ์ได้รับเงินย้อน นะครับหรือเดือนถัดไปแล้วแต่ตามหลักเกณฑ์ที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว นะครับ ซึ่งทำให้บก.นะครับระบบของเขาเรามองว่าเป็นข้อมูลรายเดิมที่ถูกระงับการจ่ายในเดือนตุลา เนื่องจากทะเบียนบ้านกลางหรือย้ายก่อนปีงบหกห้าและยังไม่ได้ลงทะเบียนใหม่ตุลาพฤศจิกา จึงระงับการจ่ายเดือนตุลาและพฤศจิกายน นะครับซึ่ง นะครับก็ต้องรอ ระบบของ กรม บัญชีกลางและกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นคุยกัน ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับเคสบำนาญ นะครับซึ่งเคสบำนาญก็ปล่อยจ่ายปกติอย่างเคสของจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ปล่อยจ่ายปกตินะครับ เนื่องจากว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยมีการปรับเงื่อนไขกรณีทะเบียนบ้านกลางเรื่องของ วันที่รับลงทะเบียน นะครับถ้าใคร โดนจำหน่ายเข้าทะเบียนบ้านกลางระบบของกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาให้ ลบและลงใหม่ นะครับ ให้ลบและลงใหม่ และเอาวันที่ลงทะเบียน ตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นวันที่ลงทะเบียนปัจจุบันล่าสุด นะครับ อย่างมาลงทะเบียนในวันที่ หก ตุลาคม นะครับ สองห้า หกสี่ อย่างเงี้ยครับ ให้ใส่ไปใหม่เลย นะครับ นี่คือ วันที่ลงทะเบียน นะครับ จะไม่ใช้ของเดิม ซึ่ง เราไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน เพราะปีที่แล้วเนี่ย เราก็ทำของเราแบบนี้ครับ เข้าไปติ๊ก แล้วก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน ซึ่งกรณีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ นะครับ ก็เจ้าที่ผู้ปฏิบัติก็ไม่รู้ เราก็เข้าใจว่าต้องทำเหมือนเดิมครับ ที่เข้าไปติ๊กข้อมูล นะครับ เราก็แจ้งไว้ครับเนี่ย เฮ้ย มันหายไปนะ มันหายไปนะ ให้ไปแก้ไขข้อมูลให้เรียบร้อยนะ แบบนี้มันหายไประบบมันดึงออกนะครับ จะต้องมีการเข้าไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง นะครับ กระทั่งรับบำนาญกรมบัญชีกลางดูอยู่ทะเบียนบ้านกลาง แต่กรมบัญชีกลางมีการปรับเปลี่ยนโดยไม่ได้แจ้งให้ เราเจ้าที่ผู้ปฏิบัติได้รับทราบ และผมก็เชื่อว่าไม่ได้มีการแจ้งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นทราบด้วย นะครับ จึงทำให้เกิดปัญหา นั้นถามว่าณตอนนี้ต้องทำอย่างไร วิธีการก็คือต้องรอกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นแจ้ง นะครับ ท่านต้องรอติดตามชมรม นะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ในเบื้องต้นวิธีการแก้ไขที่จะจบเลย ถ้าเป็นไปตามที่กรมบัญชีกลางบอกว่าปรับเงื่อนไขกรณีทะเบียนบ้านกลาง กรณีคนที่อยู่ทะเบียนบ้านกลาง ย้ายกลับเข้ามาและมีสิทธิ์ได้รับเงิน ให้ท่าน ไปค้นหาแก้ไขและลบออกเลยครับ และบันทึกเข้าไปใหม่ นะครับ ให้ท่านไปจำหน่าย ย้ายก่อนนะครับจำหน่ายย้าย นะครับ แล้วก็ลบออกและบันทึกเข้าไปใหม่ นะครับ วันที่สร้างมันจะเปลี่ยนใหม่ เป็นวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ ไม่ต้องสนใจครับ ท่านไป ติ๊กวันที่ลงทะเบียน นะครับ ไปติ๊กว่าลงทะเบียนอย่างของจังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ เขาก็แจ้งบอกว่าย้ายเข้ามาวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนะครับ และมาลงทะเบียนวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ก็ วันที่รับลงทะเบียนก็ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ ตามที่กรมบัญชีกลางและกรมส่งเสริมมาคุยกัน นะครับ ก็ในเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ แต่ก็มีบางเคสครับที่มีการย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลางโดยความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่อย่างของจังหวัด ปราจีนบุรี แบบนี้ท่านก็ต้องจ่ายเงินให้เขาตั้งแต่เดือนตุลาคม ถึงแม้เขาจะย้ายกลับมาทีหลังก็แล้วแต่ มันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เอง ไม่ใช่ความผิดของชาวบ้าน นะครับ อันนี้ก็ฝากพวกเราไว้นะครับ ไงก็ลบออกแล้วบันทึกเข้าไปใหม่ บันทึกวันที่รับลงทะเบียนเป็นปัจจุบัน นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตามยังไงไม่เข้าใจไงให้สอบถามที่คลิป YouTube นี้ละกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ